สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาหา skin ใหม่นะครับเป็นธีมนะครับ skin พิเศษนะครับฮานเต้นรำส่งท้ายปีนะครับพระราชวังโฮลี่เบอรี่นะครับ4ชนิดนะครับ มีด้วยกัน2ตู้นะครับตู้ธรรมดาก็มีนะครับ skin ระดับสูงนะครับ มาพูดถึงร้านแรกนะครับนี่ครับก็ประมาณ100ดาวนะสำหรับ skin นะครับ ผมว่าแพงไปหน่อยนะร้านแรกนี่ครับ น่าจะลดประมาณ50นะครับกำลังดีนะผมว่าถ้าได้ตัวซ้ำนี่ได้ดาวน้อยนะครับ อัตราก็ประมาณนี้ครับ 1.050% นะครับ ส่วน epic ตัวอื่นนะครับก็ประมาณ 0.267% นะครับ เพิ่มอัตรามานิดหน่อยนะผมว่า <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับผมมีประมาณ 3,200 ลูกบาศก์สายรุ้งนะเดี๋ยวก็มาสุ่มมันเลย จัดไปครับรอบแรก นักวัดปีกหรือเปล่า ได้วิ่งมาครับ วิ่งนี้น่าจะได้เป็นตัวแรนะ epic ไม่มานะครับ epic ต้องเป็นนางฟ้าติดปีกนะ กดไปเลยโอเคน้องกระต่ายนะครับ สวยดีนะน้องกระต่ายยังไม่ได้เลย โอ้โหพริกนี้มาทุกรอบเลยนะ พริกกับไอหิมะนี่เห็นประจำเลย <laughs> ที่ผมสุ่มมา เท่ากับเกลือนะครับรอบนี้ มาต่อครับเพื่อนๆได้แค่2รอบเองนะ รอบนี้น่าจะไม่ได้นะครับ หน้าในตบมือเพราะว่าข้างหน้านะครับเสื้อผ้ามันไม่รู้นะ โอเค2รอบเกลือนะครับ <laughs> ใครได้ตัวดีๆมั่งก็ลองคอมเมนต์มานะครับส่วนไอดีผมก็เกลือนะครับ ผมเอาไปทำ quest ราชินีหิมะด้วยแหละไอ้ลูกบาศก์นี่ไงเลยเหลือลูกบาศก์น้อยนะครับ โอ้โหนมมา3ตัวติด <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆถ้าจะกินไหนก็ลองมาโม้หรือว่าลองมาคอมเมนต์ได้นะครับ